ก่อนจะเป็น Good Old Days ตอน Bond and Relationship ในเวอร์ชันการ์ตูนนั้นใช้เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่ง
การ์ตูนมันชื่อเรื่องหมาโง่ที่รักประเด็นของเรื่องมันพูดถึงความกลัวในความสัมพันธ์ มันก็จะเล่าถึงตัวละครหนึ่งที่เขาต้องตอบคำถามว่าแบบในเมื่อชีวิตทุกคนมันต้องเจอการจากลาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาจะดิวกับมันยังไง เขาจะดิวด้วยความกลัวหรือเขาจะดิวด้วยความกล้าต่อความสัมพันธ์ต่อความรักที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอะไรเงี้ย
Story แรกมันว่าด้วยกันแค่อย่างเงี้ยเพราะเราคิดว่าชื่อเรื่องนี้มันก็ ตรงตัวแล้วก็สื่อความหมายได้ชัดเจนว่าเรากำลังจะเล่าเรื่องอะไรอยู่
แล้วรู้หรือไม่ว่าลูกบอลที่อยู่ในเรื่อง
ถูกออกแบบมาให้เกี่ยวข้องกับงานเอเชียนเกม
ที่ไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อ 20 กว่าปีก่อน ซึ่งในวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2541 ทีมฟุตบอลไทยถึงแม้จะได้อันดับ 4 แต่ก็สามารถเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ถึง 2-1 ด้วยผู้เล่นเพียง 9 คนเท่านั้น
สิทธิ์ไหลธวัชชัยยิงเลยครับโอ้ตรงตาข่ายครับโอ้ไทยชนะครับเข้ารอบ
มันก็เลยมีไอเดียเฮ้ยครั้งหนึ่งเราเคยเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมเราก็เลยเอาสิ่งนี้เข้ามาอยู่ในของเล่นเพื่อจะชวนให้คนรู้สึกย้อนอดีตกับเราอะ
ในเรื่องของนักแสดงลี ฐานัฐก็ต้องระเบิดอารมณ์ดราม่าจนเลือดกำเดาไหลออกมาเลยทีเดียว
ลีก็กระโจนเข้าไปกับความรู้สึกของตัวละครเต็มที่มันก็เลยออกมาเป็นการร้องไห้ที่หนักมากหนักจนเลือดกำเดาไหลออกมาด้วยอะไรเงี้ย
ทิชชู่หน่อยค่ะ เขาก็เลือดกำเดาไหลไปเลยแล้วคือเวลาพี่ลีเลือดกำเดาไหลอ่ะมันไม่หยุดอ่ะพอเขาเลือดกำเดาไหลเสร็จใช่ปะพี่ลีก็ไปเข้าฉากร้องไห้ต่ออะไรเงี้ยก็เป็นความประทับใจที่แบบได้ร่วมงานกับ นักแสดงที่มีความอดทนสูงท่านหนึ่ง <laughs> ค่ะ
ยังมีอีกหลายเรื่องที่ยังไม่เคยถูกพูดถึงใน Good Old Days ทุกวันพุธและพฤหัสบดี 6 โมงเย็นบน Disney Plus Hotstar